สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมีนผู้อ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยความเมตตาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้เราจะมาคุยกันในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันเป็นพิเศษเลยครับโดยเราจะมาวิเคราะห์กันถึงโครงสร้างดาวที่ตรีโกณกันอยู่ในราศีธาตุลมทั้ง3ดวงนะครับนั่นก็คือดาวอังคารเลข3นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับเลข5แล้วก็พระราหูครับที่ส่งผลในภพเรือนที่มีความหมายแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างจะส่งผลดีอย่างมากๆให้ชาวราศีมีนนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นเรือนที่ส่งผลดีแต่ก็จะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดผมมีข่าวดีมากๆเกี่ยวกับจุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญที่จะกำลังจะมาถึงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ก่อนจะพยากรณ์ผมขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจครับช่องโหรชัดๆของเราใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณโหราศาสตร์ไทยนิรายนะตัดอายนางสะแบบลาหิรีครับ ซึ่งให้ตำแหน่งดวงดาวที่ถูกต้องนะครับตำแหน่งถูกต้องตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าเลยครับแล้วก็ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาด้วยนะครับ ดังนั้นคุณสามารถมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดาวแล้วก็การคำนวณวันที่ดาวย้ายราศีแบบที่ถูกต้องเป๊ะๆนะครับ เราเริ่มจากว่าดาวพฤหัสบดีและราหูเนี่ยเขาอยู่ในราศีธาตุลมรออยู่แล้วนะครับก็คือพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีมิถุนมาตั้งแต่วันที่15พฤษภาคมนะครับและจะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่18ตุลาคม2568ครับ ส่วนราหูครับราหูอยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่18พฤษภาคม2568ครับแล้วก็ จะย้ายราศีนู่นเลยครับปลายปีหน้า6ธันวาคม2569ครับ ตัวที่มาก่อการนะครับตัวที่มา ทำให้เกิดเรื่องของมุมตรีโกณตรงนี้นะครับก็คือพระอังคารครับพระอังคารได้ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลตรงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่13กันยายนนะครับเป็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่27ตุลาคมนะครับแล้วค่อย ย้ายเข้าราศีพิจิกไปเป็นเกษตรนะครับ ตรงนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์นะครับว่ามุมดาวตรีโกณตรงนี้จะเป็นพลังของดาวที่มีความพิเศษมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่13กันยายนก็คือเวลาที่อังคารย้ายเข้ามาในราศีตุลเนาะแล้วก็ตัวพฤหัสบดีนะครับก็ยังไม่ย้ายราศีโดยที่พฤหัสบดีจะย้ายราศีวันที่18ตุลาคมนะฮะดังนั้นเรากำลังพยากรณ์กันในระหว่างวันที่13กันยาถึง18ตุลาคม2568ครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจถึงขุมพลังที่เป็นรากฐานสำคัญในดวงของคุณก่อนนะครับ ดวงของคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยดาวอื่นดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ดาวที่เรียกว่าเป็นขุมพลังเป็นรากฐานที่สุดยอดของคุณเลยนะครับคนอื่นๆต้องอิจฉาราศีมีนนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีครับถือเป็นรากฐานอันมั่นคงนะครับปัญญาและสถานะของคุณนะครับ ดาวพฤหัสบดีเลข5นะครับอยู่ในภพพันธุตรงนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีตรงภพพันธุตรงนี้เนี่ยถือเป็นเสาหลักค้ำจุนชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้เลยครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวของคุณแถมยังเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีธนูนะครับก็ถือว่าเป็นภพกรรมะนะครับก็เรื่องการงานนะครับเรื่องของชื่อเสียงสถานะทางสังคมของคุณด้วย ซึ่งในขณะนี้ครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวตนและการงานทั้งหมดของคุณเนี่ยเรียกว่าได้โคจรมาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นภพที่4นะครับภพพันธุของคุณนะครับภพพันธุแปลว่าเรือนแห่งบ้านแห่งครอบครัวนะครับความมั่นคงเรื่องของแม่นะครับ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ความสงบสุขในชีวิตความมั่นคงในชีวิตครับ การที่ดาวประจำตัวและดาวการงานมาสถิตภพแห่งความมั่นคงนี้ถือว่าเป็นรากฐานที่ดีอย่างยิ่งนะครับอยู่ใน ราศีมิถุนตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าตัวตนและอาชีพการงานของคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิต เป็นช่วงเวลาที่บ้านและเรื่องของการทำงานที่บ้านเนี่ยจะดีมากๆใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่า มีความอบอุ่นมีคนรออยู่ที่บ้านเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งฮีลใจของคุณได้เป็นอย่างดีในช่วงเวลานี้นะครับ ด้วยหลักเกณฑ์ที่ว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเรียกว่า พฤหัสในราศีมิถุนเป็นอยู่ในภพที่4นะครับซึ่งได้เกณฑ์ถึง3เกณฑ์พร้อมๆกันเลยนะครับอันแรกก็คือองค์เกณฑ์นะครับองค์เกณฑ์ของอัมพุราศีนะครับแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นะครับก็คือเกณฑ์แห่งความร่ำรวยแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็หมายถึงเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับปทุมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์แห่งความหอมหวนเกณฑ์แห่งความแบบ เรียกว่ามีผู้คนยกย่องนะครับทั้ง3เกณฑ์นี้เรียกว่าช่วยส่งเสริมดวงชะตาอย่างมหาศาลนะครับมอบสติปัญญาที่ลึกซึ้งนะครับสถานะทางสังคมที่โดดเด่นมอบความมั่งคั่งความโชคดีแล้วก็คุ้มครองป้องกันภัยนะครับ แม้ว่าดาวพฤหัสบดีตรงนี้เนี่ยจะได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประหรือปรเกษตรซึ่งอาจจะสร้างความไม่แน่นอนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเขาก็ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาวิราชด้วยนะครับอุจจาวิราชคือตำแหน่งดาวที่มีความสูงส่งพร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนะครับซึ่งพฤหัสจะย้ายเข้าราศีกรกฎเนี่ยตรงนั้นจะเป็นราศีที่เป็นมหาอุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณมีทั้งองค์เกณฑ์มีทั้งอุดมเกณฑ์นะครับแล้วก็ปทุมเกณฑ์นะครับพฤหัสตรงนี้เนี่ยพฤหัสสี่ทรงศักดิ์ของคุณเนี่ยนะครับ เรียกว่าจะช่วยประคับประคองคุณให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้แล้วก็มีความสำเร็จเป็นที่ตั้งอยู่เสมอนะครับเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น safe zone เป็นจุดป้อมปราการที่แข็งแกร่งของคุณมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาพูดกันถึงดาวอีก2ดวงนะครับก็คือดาวอังคารและพระราหูครับเริ่มจากอังคารก่อนแล้วกันนะครับ อังคารเนี่ยนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็คือเรือนการเงินนะครับแล้วก็เป็นภพสุภะนะเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จแต่โคจรไปอยู่ในราศีตุลที่เป็นภพมรณะของคุณนะครับ ภพมรณะก็คือเรือนแห่งความสูญเสียฉับพลันมรดกเรื่องลับๆแล้วก็วิกฤตการณ์นะครับการที่ดาวการเงินโชคลาภของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพแห่งความเสียหายแล้วก็มีสถานะเป็นประอ่อนกำลังเนี่ยเป็นช่วงที่คุณต้องระวังเรื่องการเงินแล้วก็เอกสารสัญญาอย่างเยอะๆเลยนะครับ อาจจะมีเหตุให้เสียเงินก้อนใหญ่จากเรื่องที่เรียกว่าคุณไม่ได้คาดคิดคาดฝันไว้ก่อนนะครับหรือมีปัญหาขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์หรือมรดกกับผู้อื่นได้ง่ายนะครับถือว่าเป็นวิกฤตที่เข้ามามีอุปสรรคกับความมั่นคงของชีวิตนะครับ แต่ว่า คุณยังมีดาวที่อีกดวงหนึ่งนะครับที่อยู่ในภพวินาศนะตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้คุณได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือดาวราหูพระราหูเลข8นี่แหละครับภพวินาศใครว่าไม่ดีวินาศแปลว่าภพที่อยู่เบื้องหลังนะครับวินาศแปลว่าสิ่งที่ไม่เปิดเผยนะครับราหูอยู่วินาศตรงนี้เนี่ยทำไมถึงทายว่าดีเพราะว่าราหูได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานเกษตรครับอยู่ในราศีกุมเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศและวินาศนั้นเป็นเกษตรนะครับวินาศเป็นเรือนแห่งจิตวิญญาณสัญชาตญาณนะครับความลับเรื่องที่ไม่เปิดเผยรวมถึงเรื่องต่างประเทศการที่ดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตรในบ้านตัวเองเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ทรงพลังนะครับมอบพลังญาณหยั่งรู้ที่แบบเรียกว่าคุณสามารถจะเข้าใจเข้าถึงและมีผู้สนับสนุนในทางที่ไม่เปิดเผยนะครับมีแบ็คที่ดีว่าง่ายๆนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ดาวอังคารตรีโกณกับราหูตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุกันนะครับก็จะส่งเสริมคุณนะครับทำให้คุณสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้โดยอาศัยเรื่องของเซนส์นะครับโดยสัญชาตญาณหรือว่าสิ่งที่ไม่เปิดเผยนะครับมาช่วยลึก สิ่งที่ลึกลับในชีวิตคุณเนี่ยนะครับจะช่วยผลักดันให้คุณสามารถจะรอดพ้นจะสามารถได้ชัยชนะในสิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ สิ่งที่ดีจริงๆในช่วงเวลานี้เนี่ยคือดาวพุธครับซึ่งดาวพุธเนี่ยไม่ได้อยู่ในมุมตรีโกณตรงนี้หรอกนะครับแต่ว่าดาวพุธเนี่ยกำลังเล็งลัคนาของชาวราศีมีนอยู่นะครับและดาวพุธตรงนั้นอยู่ในตำแหน่งที่วิเศษมากๆเลยนะครับก็คือมีมาตรฐานที่ทั้งเป็นเกษตรนะครับแล้วก็มหาอุดนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่จะช่วยเหลือคุณได้เนี่ยคือคู่ครองนะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาเรียกว่าเขาจะช่วย support นะครับช่วยในการแก้ไขปัญหาช่วยในการแบบอำนวยความสะดวกให้คุณได้นะครับช่วยให้คุณผ่านพ้นสิ่งที่คุณแบบว่ากำลังกลุ้มใจอยู่นะไปได้ด้วยดีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่จะเป็นข่าวดีจริงๆของคุณเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ดาวพุธนะครับข่าวดีที่สุดของคุณจริงๆเนี่ยก็คือจุดที่พฤหัสจะย้ายราศีครับเป็นข่าวดีที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าความอึดอัดแล้วก็ปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลายครับชีวิตของคุณกำลังจะพลิกไปสู่จุดที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดครับขอให้อดทนรอ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2568 เนี่ยดาวพฤหัสเลข5เนี่ยนะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ดาวการงานของคุณด้วยนะครับจะย้ายราศีเข้าไปสู่ราศีกรกฎนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากครับ เป็นเหตุผลถึงทั้ง4ข้อเลยครับสำหรับชาวราศีมีน ข้อแรกก็คือพฤหัสที่ย้ายไปตรงนี้เนี่ยนะครับจะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดครับเป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีมีกำลังนะครับ มีพลังที่สูงที่สุดนะ เรียกว่าใน12ราศีเนี่ยพฤหัสในราศีกรกฎตรงนี้นะครับเป็นพฤหัสที่ดีที่สุดเป็นเหมือนกับแบบพรที่ได้รับจากฟากฟ้ามาให้คุณเลยนะครับนอกจากนั้นแล้ว พฤหัสตรงนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่ภพปุตตะเป็นภพแห่งความคิดสร้างสรรค์โครงการใหม่ๆนะครับความรักความสุขการลงทุนการเริ่มต้นที่สดใสนะใครที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสที่จะเจอคู่นะครับใครที่คิดจะทำอะไรนะครับคิดจะลงทุนอะไรก็จะมีโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็พฤหัสตรงนี้เนี่ยอยู่ในมุมที่เรียกว่าราศีร่วมธาตุตรีโกณถึงลัคนาราศีมีนโดยตรงครับ ดาวพลังงานดีของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเขาอยู่ในราศีกรกฎนะครับก็จะตรีโกณถึงราศีมีนได้โดยตรงนะครับทำให้คุณมีพลังมีเสน่ห์มีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับมีโอกาสดีๆส่งผลเข้ามากระทบมาถึงตัวคุณอย่างเต็มที่นะครับ แถมข้อที่4ครับพฤหัสตรงนี้เนี่ยคุณยังได้อุดมเกณฑ์อย่างต่อเนื่องครับทำให้ความสำเร็จและมั่งคั่งที่พฤหัสเคยอยู่ในภพที่4ภพพันธุเนี่ยก็ยังมีความต่อเนื่องเข้ามานะครับอยู่ในภพปุตตะเนี่ยพฤหัสก็ยังได้อุดมเกณฑ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน ดังนั้นเนี่ยถ้าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยปัญหาการเงินที่เคยติดขัดจะคลี่คลายนะครับคุณจะมีไอเดียในการทำโครงการใหม่ๆในการลงทุนนะครับประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขความสมหวังแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีครับนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณอย่างแท้จริงนะฮะพฤหัสเนี่ยเขาจะอยู่ในราศีกรกฎนะครับรอบแรกก็คือวันที่18ตุลาคมไปจนถึงวันที่5ธันวาคมนะครับ2568จากนั้นเขาจะเดินถอยหลังกลับมาครับถอยหลังกลับมาอยู่ในราศีมิถุนซึ่งก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าเป็นราศีที่ส่งผลดีต่อราศีมีนอย่างยิ่งนะครับแล้วก็พฤหัสจะย้ายอีกทีนึงก็คือวันที่ 2 มิถุนายน 2569 เข้ากรกฎอีกทีนึงครับ และตรงนั้นก็จะไม่ย้ายกลับมาแล้วนะครับ ผมได้ทำคลิปของพฤหัสย้ายราศีไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ซีรีส์ก่อนหน้านี้สามารถเข้าไปฟังดูได้นะครับ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีมีนเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับ ผมขอฝากคำคมจากท่านรูมี่ครับ ท่านกล่าวว่ายิ่งคุณสงบนิ่งมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้ยินเสียงต่างๆ มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับ หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ